พี่ปลอดภัย พระองค์ปลอดภัยแล้วไหมคะสุดยอดเลยเมียรักของพี่อืมอืม นี่ถ้าไม่ได้บุษบา ช่วยเหลือพี่เอาไว้ พี่ต้อง พี่ต้อง ตกเป็น เครื่องมือของอีลูกยักษ์ลูกบาล คนนั้นอย่างแน่นอน ตอนนี้ปลอดภัยแล้วไม่ต้องเป็นห่วง
เจ้าใจครับ เจ้าใจครับ
อ้าวพี่นุ้ยอะไรตกใจอะไรมันวิ่งมาตาเหลือกเชียว
เจ้าใจ
ทำไมพี่นุ้ย
ไอ้เถียงตกแท่ง
อะไรนะพี่นุ้ย
ไอ้เถียงตกแท่ง
พี่เท่งโดนมีดเหรอ
ครับเล่นไปออกโขประนู้แล้ว
โดนแทงตรงไหน
ไม่โรกับไปเหลือดพ้นไปอย่างเดียว
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันพี่นุ้ย น้องไม่เคยจะมีเรี่ยวแรงสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเจ้าชายเทพกรกับพี่นุ้ยไปพาตัวพี่เท่งมาตรงนี้ กลัวพี่เท่งมันจะสลบเมาเลือดซะก่อน ช่วยกันหาพี่เท่งมาตรงนี้บุษบาจะหายาสมุนไพรไว้ปฐมพยาบาลนะเร็วๆอย่าช้าเจ้าชายเร็วตัวพี่คะ ไปพี่นุ้ย เจ้าชายเอ่อพี่เท่งวิ่งไปทางไหน
ไปทางประนัวครับ ถึงจะเจ้าชายไปกับผม นะไปช่วยห้าม
ตกลง
ไอ้เถียงมันคนขี้คลาดหม้อนะครับถึงเดี๋ยวเราต้องคนช่วยมัด
ไปพี่นุ้ยนำผมมาเลย
มาจากนี้ครับมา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  เดี๋ยวผมพาไปห้าเจ้าชายเก็บมา
เออ เออ ผม เออ เออ ไปเหม็นเหมือนจับว่างตืบเอาตืบเอาลงจำเตเดิมทุกที เออ ลาบแล้วกูลาบ ลาบแล้วลุงเก่งเอ้ย อ่า
ไอ้เท่ง เออไอ้เท่ง
โอ้
ไอ้เท่งเออ
โอ้
อยู่ในเสียงดังเบาๆไอ้เท่ง
โอ้ กูอยู่นี่นะกูอยู่นี่
มาครับมาครับเจ้าชายมานี่ครับ ไอ้เท่งอยู่นี่ครับ มากับเจ้าชายเก็บเก็บครับ
เอ้า
ลุกขึ้นนะเท่งลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นไปใช้ยาเท่งลุกขึ้น
ใส่ใส่ยาด้วยหนู
แต่มึงตกแทงเจอ
พี่เท่งโดนมีดใช่ไหมครับ ไปครับบุษบาหายาสมุนไพรไว้แล้ว เดี๋ยวไปปฐมพยาบาลกันสมานแผลเบื้องต้น พี่เท่งลุกขึ้นครับ หู เจ้าเจ้าเจ้าอย่าเปิดกว้างไอ้หนูนุ้ยนะครับ ทำไมผมผมบ่ายดีนี่ผมบ่ายดีนี่
ป่านนี้ครับมันกี่กลัดหม้อครับไอ้ติ๋งมันกี่กลัดหม้อเจ้าใจอย่าไปเชื่อมันลุกขึ้นในลุกขึ้น ไปไปใช้ยา
แล้วกูบ่ายดีนี่เพื่อน
ไปดีได้เว้นมึงตกแทง
แต่ไม่รู้ ทุกทีด้วย
บ่ดี เดี๋ยวมึงตกแทงเจอ
แล้วไม่รู้มันทุกที
บ่ดีบ่ดี
อืม เอาจัดการไหมหนุ่ย มัดเลยโอ้เจ้าชายอย่าบอตามไอ้หนูนุ้ยแล้วครับอย่าเคลอะ ผมใบดีนี่
มัดเลยจะไม่กับเจ้าใจ
มัดเลยครับ
มัดเลยกันนั้นมัดเลย
เฮ้ย
มา ลุกขึ้นเพื่อน ไปใช้ยาต่อเดียวมึงเลือดไม่หยุดต่อเดียวชกได้เดี๋ยวนี้ ลุกขึ้นเต็งลุกขึ้น
เออเจ้าชายครับผมใบดีนี่ครับอย่าไปเชื่อหนูนุ้ยพี่หนุ่ยจัดการ มัดไปส่งที่บุษบา
ลุกขึ้นนะเทง
ว่ากูใบดีมัดเลยพี่หนุ่ยถ้าไม่ยอมลุกขึ้นเดี๋ยวผมช่วยอีกแรงหนึ่งเจ้าชายอย่าบ้าตามมันหนุ่ยนะครับผมใบดี
หวายลุกขึ้นว่ากูใบดีหวายลุกขึ้นมานี่
ชิบหายแล้ว
อืม เจ้าใจ มันก็เล่นเล่นจอยไอ้นู้ เดี๋ยวไม่มาช่วยห้ามาเถงอะครับ
อืมพ้นเลยเลย
แล้วก็ตกใจได้จริง แล้วกูไว้มาช่วยห้ามึงไปใจยา ไอ้ก็ตกใจเลย
แล้วไม่ตกใจเพื่ออือ
อ้อ เห็นไหมเนี่ยปลาหนูมึงอะ
ไม่รู้อยู่ว่าตอนน้อยแล้วเลย
เดี๋ยวน้อยปลูก
กูหยิกครูเป็นเศร้านู่นเลยแต่เดียว แล้วกูบัดผ้าหนุ่งแล้วกูวิ่งเลยนี่ บอกว่าลักไอ้เรื่องที่ลักไอ้เศร้านู่
อ่ะ มึงทำเพื่อที่นี่
มารู้ไหม จะโดนควางควางวันนี้ตอนเดียวโม่ลักเล่นมาพบแล้วตายเลยกู
มึงทำเพื่อ
ปนี้เพื่อ ให้กูเคยบังวันมึงไปที่
อืมว่านกูไม่เกี่ยวว่านชาติตารานาที่นั่น กูไอ้เฉา
กูนี่
เออมึงอันนะ กูไอ้เฉา
ชั่วโมงเท่าได
ช่องรอย
เออ
แป้งแรง
ห้าสิบตา
เออนู่นน่าโรงก็อย่างโรแล้วว่าโต๊กแรง ขนาดจิ๊บ ไม่พอแกงตุ้งบ่ที่
แต่มึงตั้งช่องรอย
มึงเอาไม่เอาอ่ะ กันถ้ามึงไม่เอากูไป
เอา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 
เออ มึงอย่ามีข้อแม้นะมึงตกเป็นเบี้ยหลังกูอยู่นะ
เออเอา
ครบชั่วโมงใจที่นะ
เออ
ช่องรอย
สองร้อย
มึงเอามา รถเตรียมออกจาก แขออกจากคิวแล้วเอาผู้โดยสารมา
ไม่ใจตันตึงจอบงนี่กูพบสักคนป้าหนุ่งกู
เอาขึ้นมา
อย่าตดแล้ว
กูเปิดแอร์ให้มั่ง ผู้โดยสารขึ้นรถแล้ว
แม่มิ้นมันโถไอ้เสียเอ็ม
นั่งให้ดีนะ
เออ
มึงอย่าให้ลำมาข้างหน้านะก็อย่าว่าของกู
มารู้นังปลื้มไหมกู รถไม่เคยนั่ง ก็อย่าตีผ่อนนั่นแล้ว
เดี๋ยวกูบอกว่าอย่าให้ลำมาหน้านี่ ยังล้อมาเปิดบัตรที่แม่ไม้กูห้าตายกู ขึ้นมา
ได้ไหม
เดี๋ยวมาเลย
เอาไป ผู้โดยสารพร้อมแล้ว เอาออกจากรถ
เห็นเห็น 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 เห็น
อย่าไปแบบนั้นแล้ว มึงอย่าเล่าไปแบบนั้นเลยฝากกูไปกัน
หนังไอ้ชับแต่คนจนตาย
เห็นเห็นเราเราเบิ้ลแล้วเราเบิ้ลแล้วเรา
อยู่ตรงไหนบ้านของมึง
หันเราไปทางนั้นแหละ ไปเดินไป
ทางนี้แม่เออทางนั้นแหละ
เป็นไล่ไล่ของกู
ที่ได้แล้วก็ของมึง
สีแดงแดง
ที่แดงแดง
เออ ไปปลาอะไรเล็กเดียว
ไอ้เสียงลำแล้วแล้วยัดแม่มลำแล้วแล้ว
โอ้ กูว่ากองใจแต่ป้าหนุ่งนี่กูไม่ได้เล่เลย อย่าไปเดี๋ยวเรียกเดียว ไอ้นุ้ย
ทางนี้แม่เออ
อย่าเก็บด้วย
ลำเลยลำเลยอย่ามันตอนนี้
ตรงนี้เด็กเดียว
มันเออตรงนี้
เออ
แม่นเออ มันเออ
มึงอย่าเก็บเลย เออเฮ้ย มึงอย่าพูดถ้อยเลย
อันตรงเก็บปากขาตรงนั้นมา
ไม่แน่ใจดิ
มันไม่เหรอ
ไม่แน่
อันแกกวนไม้อันไหม
ไม่แน่ใจ
มันไม่
เออ แกเก็บตรงนั้นนะ โอ้โดร็อกกันเทงร็อกร็อกอย่าเล่ร็อกอยู่ตามมึงอ๋อ โอ้แล้วหันมาบอกพันตา บอกนายกอย่า หันมาบอกควันตาน้องนายอดยาจิต ควันชีวิตของพี่น้องหน้าตามที่ไม้ พี่จะพานารีน้องหน้าสวงไพร ชวนสุดใจนวลน้อง ขนาดนี้ตัดช่องไพร ออแล้วเยอะทีหนึ่งตัดว่าถึง น้องหน้าถึงพารา เยอะทีหนึ่งตัดว่าถึงซึ่งพระรา ให้งามตารอพี่อยู่น้องนาสู้ที่มา พี่จะพานารีน้องนาสู้วังไพร พาสุดใจนวลน้อง บัดนี้หรือข้าวสู้วัง พักผ่อนตรงนี้ก่อนนะบุษบา เอ่อ ที่นี่ ที่นี่คือที่ไหนเพคะเจ้าชาย ที่นี่คือบ้านพักข้าราชการของพี่หนูนุ้ยกับพี่เท่งเขา
นั่นแหละครับ ตรงนี้คือบ้านพักข้าราชการของผมกับเถงครับ ถ้าว่าเจ้าใจไม่มี ประกรณียกิจอะไรไม่ไปไหนก็ผมกับไอ้เถงไม่มีหน้าที่ก็มาพักกันอยู่ที่นี่
ครับซึ่งปนี้มาถึงกันแล้วก็นั่งพักกันให้ด้วยคน ซึ่งส่วนเจ้าชายต่อเดียว ผมจะเข้าไปที่พระราชวังครับ เข้าไปหาเด็ดพ่อเด็ดแม่เข้าไปบอกว่าตอนนี้เจ้าสาวของผมเนี่ยมารออยู่แล้วจะนำเรื่องราวทั้งหมดไปกราบทูลเด็ดพ่อเด็ดแม่ แล้วให้เด็ดพ่อเด็ดแม่เนี่ยเอาวอช่อฟ้ามารับบุษบาเข้าไปสู่ภายในพระราชวัง นะครับ บุษบาพักผ่อนกับพี่นุ้ยพี่เท่งที่นี่ก่อนให้บุษบารอที่นี่ก่อนเหรอ แล้วพระองค์จะมาเมื่อไหร่ไม่เกินคืนนี้พี่จะต้องออกมาอย่างแน่นอนนะ เธออย่าคิดอะไรมากบุษบา ครับก็ให้เจ้าชายเสด็จตะครับเดี๋ยวผมกับไอ้หนูนุ้ยจะดูแลน้องบุษบาให้ แล้วก็พี่พี่เท่งสบายดีเลยใช่ไหมครับ
เออแพ้แพ้ข้าวแม่เลยนะครับ
โอเคโป้งกันเลยเดี๋ยว ก็เชิญเจ้าชายเสด็จเถอะพี่คะ เสร็จภารกิจแล้วอย่าลืมมารับบุษบาด้วยจ้ะรอที่นี่นะจ๊ะเพคะ อยู่หน้าวังก่อนนะน้องอย่ามองไม้ ตะวันใบพี่จะมา น้องน่ารับหน้าใหญ่ ให้ชนกประชนนีของพี่ได้รู้เรื่อง ได้แต่งเครื่องเกียรติยศน้องนางอันสดใส นำเมียพี่บุษบาเข้าราชัย วันต่อไปไพรฟ้า น้องน่าจะเทิดทูน ลูบลังสังฟ้าก่อนจากน้อง บอกเนื้อทองเมียพี่ว่ารักเรานี้มิสิ้นสูญ ท่านมามองหน้าใหญ่ใจงาดูและนำข้ามูลขึ้นกราบกำบรมวงศ์ และนำข้ามูลขึ้นกราบกำ และหน้าบรมวงศ์ ถวายบังคมพระเจ้าค่ะเด็จพ่อที่เคารพอ้าว มาแล้วลูกฮะ พ่อรอคอยเธอมาหลายวัน มาแล้วแล้วลูก ดูร่างกายซูบผอมไปเยอะเลยนะลูกนะ คงจะเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทางมันอย่างมาก แม่มีเรื่องราวจะเล่าให้เธอฟังหลายเรื่องลูกนั่งพักผ่อนก่อนนะเดี๋ยวค่อยคุยกันนะลูกนะ ในตึงเวียงวังลูกนาง พอหน้าลงกราบา เป็นไงบ้างลูกการเดินทางกลางดงกลางป่าก็เหน็ดเหนื่อยเป็นเรื่องธรรมดาพระเจ้าค่ะเด็จพ่อ ร่างกายซูบผอมลงไปเยอะเลยนะลูก วันนี้ลูกมาแล้วถึงวังแล้วไปคะทูลกระหม่อม ตอนนี้เธอมากับใครลูก ทหารองครักษ์นายนุ้ยนายเท่งกลับมาได้หรือเปล่า กลับมาพระเจ้าค่ะ ตอนนี้ลูกอยากจะกราบทูลเด็จพ่อเด็จแม่ทรงทราบว่าพี่เท่งพี่นุ้ยรออยู่ที่บ้านพักข้าราชการพร้อมด้วยว่าที่ เจ้าสาว ว่าที่องค์พระราชินีแห่งนครไซบุรีที่แท้จริงพระเจ้าค่ะฮะ เธอพูดอะไรนะเทพกร คือเมียของลูกมาด้วยพระเจ้าค่ะเมียเหรอ พระเจ้าค่ะ นี่เธอไปมีเมียตอนไหนลูก ก่อนเธอจะไปเรียนหนังสือครั้งนั้นพ่อบอกกับเธอเกริ่นไปกับเธอก่อนแล้ว ว่าพ่อไปสู่ขอเจ้าหญิงกาหลงแห่งนครเวียงสวรรค์เอาไว้เป็นคู่หมั้นของเธอ แล้วนี่เธอไปมีเมียตอนที่เรียนหนังสือ นี่เธอหักหน้าพ่อก็รู้หรือเปล่าลูก แล้วพ่อจะตอบทางนครเวียงสวรรค์เขาว่ายังไง เทพกร ก็ลูกไม่ชอบผู้หญิงคนนั้นนี่พระเจ้าค่ะ เจ้าหญิงกาหลงเป็นเจ้าหญิงหัวนอก การแต่งเนื้อแต่งตัว นุ่งนิดห่มน้อย ลูกไม่ต้องการจะได้เขามาเป็นเมีย และสำหรับบุษบาผู้นี้เป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ เขาเป็นกุลสตรีที่ดีงามทั้งภายในและภายนอกเขามีวิชาความรู้ และเด็ดพ่อรู้ไว้ด้วยนะพระเจ้าค่ะ ว่าลูก ได้เสียเป็นผัวเมียกับเขาแล้วตอนนี้ลูกก็มีพยานรักแล้วหนึ่งคนเป็นหนูน้อยและน่ารักเสียด้วยชื่อว่าหนูดวงเดือน เทพกร มีลูกแล้วนะลูก เธอได้ลูกศิษย์ท่านอาจารย์มาเป็นเมีย ตอนนี้ได้เสียเป็นผัวเมียและมีลูกกันแล้วด้วยพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
มาแล้วลูกพี่การเด็กหญิง อุ้ยน้องรอนานเสียงนานไม่รู้มาตอนไหน นี่พี่มาแล้วเหรอคะ อืม น้องรอตั้งนานกว่าพี่จะมา ขออนุญาตกอดว่าที่ผัวในอนาคตหน่อยนะคะขอกอดหน่อย
ออกไป
เด็ดฟัง เด็ดพิงผลักลูกอะ
เทพกร นี่เธอไปทำอย่างนี้กับเขาได้ยังไง นี่ว่าที่คู่มั่นเธอนะ ลูกไม่เอาพระเจ้าค่ะ ผู้หญิงแบบนี้ลูกไม่เอาเด็ดขาดอย่าไปดูถูกเธอนะ ลูกไม่ชอบพระเจ้าค่ะ ลูกจะแต่งงานกับผู้หญิงที่ชื่อว่าบุษบาคนเดียวเท่านั้น
ฮะ แล้วกาหลงไม่ดีตรงไหนกาหลงไม่ดีตรงไหนเล่า เด็ดฟัง
กาหลง เธอไปพักผ่อนก่อนลูก เดี๋ยวพ่อจะจัดการกับเทพกรเอง
เด็ดพ่อจัดการเนี่ยเด็ดพ่อจัดการให้กาหลงนะ
เดี๋ยวพ่อจัดการเองลูกไม่ต้องตกใจ
เด็ดพ่อน่ารักเหลือเกิน
อืมอืมอืม เสด็จพ่อแต่งเองดีกว่าพระเจ้าค่ะเห็นไหมพี่คะทูลกระหม่อม ลูกก็มองเหมือนหม่อมฉันไม่มีผิด เธออย่ามาซ้ำเติมฉันนะ เทพกร พ่อจะถามเธอเป็นครั้งสุดท้าย เธอจะแต่งงานกับกาหลงหรือเปล่า ไม่แต่งพระเจ้าค่ะ ยืนยันว่าไม่แต่งไม่แต่งและก็ไม่แต่งทหารพระเจ้าค่ะจับตัวเจ้าชายเทพกรไปขังมานี่มานี่พระเจ้าค่ะมานี่คนพระเจ้าค่ะ
เด็ดพ่อ
ขังเกล้ากระหม่อมทำไมพระเจ้าค่ะ ถ้าไม่ยอมรับที่จะแต่งงานกับเจ้าหญิงกาหลง ไม่ต้องคิดว่าจะเป็นอิสระ อยู่ในคุกมันไปเลยเชิญ ทูลกระหม่อม ทำไม ทำไม ทูลกระหม่อมทำอะไรลงไป ทูลกระหม่อมใจร้ายกับลูกมาก ใช่ฉันใจร้าย ฉันใจร้ายที่ฉันจะต้องการบังคับให้ลูกรู้จักคำว่าพ่อ ฉันเป็นพ่อฉันไม่เคยเลยคิดที่จะ นำสิ่งที่ไม่ดีเข้าไปสู่ในชีวิตลูก ฉันเป็นพ่อตั้งแต่เลี้ยงลูกมาฉันไม่เคยหยิบอาหารชิ้นที่มีพิษป้อนเข้าไปในปากของลูกเสื้อผ้าเก่าๆให้ลูกสวมใส่ฉันไม่เคยคิดจะสวมใส่ให้ลูก และมันด้วยเหตุผลอันใดที่เจ้าชายเทพกรต้องจงเกลียดจงชังเจ้าหญิงกาหลงถึงขนาดนี้ เราจะ อธิบายทางนครเวียงสวรรค์เขาว่ายังไง เธออบรมสั่งสอนลูกสมัย เข้าใจไหม เกศวดี ขังแล้วก็ขังไปสิ ขังลูก ขังให้ตลอดชีวิตไปเลย นี่แหละผู้หญิง นายปราบมานี่ นายปราบ
มันต้องอ่ะ เออเออเออมันเนี่ยนะอ่ะไม่แบบมันนะ
นายปราบ
เออ
นายปราบ
เออ
นายปราบ
เออเออ
นายปราบไปสืบ
เออ
ว่าผู้หญิงที่เจ้าชายเทพกรพามาเนี่ยอยู่คฤหาสน์หลังไหน
เออ
ถ้าเจอแล้วกลับมารายงานต่อเรา
เออมันอะไรนั่น
ใช่
มันบอกไอ้นั่นมันทำมือไม่ดับ
ถ้าสืบรู้แล้วว่าอยู่คฤหาสน์หลังไหนหรืออยู่ปราสาทหลังไหน
ไอ้ดำเนื้อ
เผา
เออ อืม เอาเลย
เผาเลย
อ่ะแต่เป็นดับมาเลยเดี๋ยวอู้ทีนี้ เดี๋ยวถ้าว่าตำรวจก็มาพิสูจน์หลักฐานตำรวจว่าอ๋อ
บอกว่าไฟฟ้าลัดวงจร
ไฟฟ้าลัดวงจร
ใช่
แต่ถ้าสมมติว่าไม่มีไฟเนี่ย ถ้ามันเป็นตาตานั่งเอาไฟยังไม่ได้เดิน ตามเกียงปอง ให้บอกว่าเอียงป้องลัดวงจร
ไอ้บ้า มึงจะทำยังไงก็ได้ แต่ห้ามให้เขาสาวมาถึงตัวกูเข้าใจไหม
เออ
ไปจัดการสืบก่อนว่าอยู่ปราสาทหลังไหน
อ่ะอ่ะมันนั้นอุ่นล่ะมันยังอ่ะ
พระราชาสั่งทางงานตอนนี้ให้ดูแล เพื่อได้แก้ไขทันในปัญหา รับสั่งเสร็จมาประทับตอนนี้กับปรางปลา ปรับโยธารับคำ ตอนนี้อำลาใน พระนางเจ้าข้าบรรทมตอนนี้ยังไม่หลับ มีทุกทับไปตามเนื้อความหมาย ลูกกลับวังบอกว่ามีสีสบาย แม่อยากได้รู้เอง ลูกน่าเป็นควันตา ออบล้อมพระองค์แล้วรีบลง ขณะที่จากประทาน